วันนี้ ดีใจ ลูกศิษย์ลูกหามาเยี่ยมมาเยือน ทั้งพระทั้งโยม มาเยี่ยม ตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่นี่แหละมากราบมาเยี่ยม มาสั่งสมสนทนา หมดลมหายใจแล้วไม่ต้องมาก็ได้ พูดไม่ได้ สั่งไว้ไม่เกินสามวันเนี่ยเผาอ่ะ เราอยู่ในที่ทุรกันดารลำบากผู้คนไปมาลูกศิษย์ลูกหา ก็มาทีเดียวก็จบเลย ก็เตรียมพร้อมนั่นแหละ มีห้องพยาบาลอยู่ข้างล่างเจ็บป่วยก็เข้าห้อง หีบศพก็เตรียมไว้หมดลมหายใจก็เอาเข้านั่น ไปเผาข้างๆที่พออุดนอนนั่นแหละ เนินดินตรงนั้นเอากระเอากระดูกไปใส่ซอกหิน เหลือจาก ใครมา แล้วก็ แจกจ่ายกันไปใครอยากได้ ไม่ต้องหึงต้องหวง เอาไว้จักหน่อยพอได้ใส่ไว้นั่นเป็นอนุสรณ์ก็พอ คิดว่ามาอยู่ง่ายๆ ตายง่ายๆ ในพระผู้หลักผู้ใหญ่มีอายุพรรษา <coughs> ตายยาก เผายาก เปลือง อันนี้ไม่ต้องเปลืองต้องอะไรนะ สวดกุลา กุศลามาติกาบังสกุลอาตมาก็ได้หมดนั่นแหละ ไม่ต้องใครมาทำให้ก็ได้ ไม่ต้องรอมาทอดผ้าทอดอะไรมากมาย ก็ เราก็เป็น ส่วนหนึ่งของธรรมชาติ แล้วก็คืนให้ธรรมชาติ ธรรมชาติคือธาตุทั้งสี่ ดินน้ำไฟลม ที่อาศัยกันเกิดขึ้น อาศัยพ่ออาศัยแม่ ผสมผสาน มีส่วนผสมเข้ากันทำให้เกิดเป็นรูปเป็นกาย ทำให้เกิดความรู้สึก ทำให้เกิดจิตเกิดวิญญาณ ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่เป็นอยู่ได้ก็อาศัยธาตุ แต่ละสิ้นแต่ละส่วนมีทั้งธาตุดินธาตุน้ำธาตุ ไฟธาตุลมอยู่ ในอาหารการอยู่การกิน ถ้าขาดธาตุเหล่านี้ธาตุตัวนี้ก็อยู่ไม่ได้ เพราะมันอาศัยซึ่งกันและกัน ทีนี้เมื่อ <coughs> อายุการการใช้งาน พอสมควรแล้ว ก็แปรเปลี่ยนไปตาม ธรรมชาติ ลม ออกก่อน ลมก็ไปสู่ลม ลมก็ไปสู่ลม เมื่อธาตุลมออกไปแล้ว ธาตุไฟก็อยู่ไม่ได้ ร่างกายก็จะเย็นลงเมื่อไฟออกไป เมื่อไฟออกไป สู่ความร้อนข้างนอกเป็นอากาศธาตุ เมื่อไฟออกไป น้ำก็อยู่ไม่ได้ ก็ต้องเน่าเปื่อย ไหลเยิ้มออกเป็นน้ำเลือดน้ำหนอง ทีนี้เมื่อธาตุน้ำออกไป ส่วนที่เป็นธาตุดินก็ต้องย่อยสลาย เนื้อหนังเอ็นกระดูกทั้งหลาย ก็คืนสู่ คืนสู่ธรรมชาติ คืนสู่ดิน จะ บ้านเราถามกันนะ ไม่ออก ไม่ออก พ่อใหญ่ไปไสคือบ่เห็นมานำ โอ้ย เพิ่นเมือบ้านเก่า จักอยู่ไสบ้านเก่า บ้านเก่าก็คือของเก่า ก็คือ ดินไปคืนไปสู่ของเก่า น้ำคืนไปสู่ของเก่า ไฟไปสู่ของเก่า ลมก็ไปสู่ของเก่า นั่นคือเมื่อบ้านเก่า กลับไปสู่ที่เดิม มันยากที่ยังอยู่นี่แหละ ดิ้นรนขวนขวายต่อสู้วิถีชีวิต หาอยู่หากิน เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เลี้ยงครอบเลี้ยงครัว ทุกสิ่งทุกอย่าง บางทีมันก็มากเกินไปเกินความจำเป็น ที่เราจะดำรงในชีวิต ฉะนั้นบรรดานักบวช หรือนักบ้านก็ดี พุทธองค์ก็ทรงสอน ปัจจัยสี่ พอบวชเข้ามาบูชาก็จะบอกปัจจัยสี่ ชีวิตไม่ได้ยุ่งยากอะไร มีเพียงแค่ปัจจัยสี่ มีเครื่องนุ่งห่ม มีจีวร มีเสื้อผ้า นุ่งห่ม นี่ปัจจัยที่หนึ่ง ปัจจัยที่สอง <coughs> ที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยก็เป็นสิ่งที่จำเป็น สิ่งที่สำคัญ แม้แต่นกแต่หนู มันไม่มีมือ ไม่มีมีด มีผ้า ไม่มีอุปกรณ์อะไร มันก็สร้างรวงสร้างรัง สร้างรวงสร้างรัง สร้างครอบสร้างครัว นะ ก็เป็นเครื่องอาศัยของมัน ที่อยู่อาศัยบ้านเรือน นี่เป็นปัจจัยที่สอง ปัจจัยที่สาม ปัจจัยที่หนึ่งเครื่องนุ่งห่ม ปัจจัยที่สองก็คือที่อยู่อาศัย ปัจจัยที่สามก็คือเจ็บไข้ได้ป่วยมาต้องอาศัยหยูกอาศัยยา ไม่มีหยูกไม่มียาไม่มีโรงแพทย์โรงหมอ ก็หารากไม้สมุนไพร หารากไม้สมุนไพร มาเป็นหยูกเป็นยา ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน สืบทอดเผ่าพงเผ่าพันธุ์มา ก็ ก็อาศัยธรรมชาติที่มีอยู่ <coughs> นี่คือความจำเป็นที่สุด ในปัจจัยสี่ นอกนั้นก็เป็นส่วนเกิน ถ้ามี เครื่องนุ่งห่มมีที่อยู่อาศัย พอได้อาศัยมีหยูกยาแก้ไข้มีอะไร ก็อยู่ได้ แต่ทีนี้ ส่วนเกินมันมากมาย มันมากมาย ก็เลยทำให้เกิดความวุ่นวาย เพราะ พระพุทธเจ้าก็อยู่ อยู่ในเครื่องอำนวยความสะดวกความสบาย ตั้งแต่เป็น กุมารเล็กๆจนถึงเป็นพระราชกุมาร เป็นรัชทายาทเป็นอะไร แต่พอ ถึงอยู่อย่างนั้นความกัดกุ้มรุ่มใจก็ยังมีอยู่ ทำยังไงเนาะ มีครบทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ความทุกข์ก็มี จึงได้หาวิธีที่จะ ออกจากทุกข์ ความทุกข์ไม่ใช่ความจน ความทุกข์ ความจน คนจนคือไม่มีของมาก ไม่มีอะไรมาก แต่บางทีคนจนนั้นร้องรำทำเพลงมีความสุข แต่คนรวย ที่มีทรัพย์สมบัติมากมาย มีอะไรมากมาย หน้าหิ้วคิ้วขมวดร้องห่มร้องไห้ เป็นทุกข์เป็นกังวลใจ ก็เพราะ มันมากเกินไป แสวงหามากเกินไป อันนี้ว่าตัณหาคือความอยากไม่จบไม่สิ้น พระองค์ก็ มาหาความพอดี หาความพอดี <coughs> แล้วเราก็มาเจริญรอยตาม ก็มาทบทวนดูอะไรมันมากเกินไป มากเกินไปแล้วมันเป็นภาระ แม้แต่เครื่องนุ่งห่มก็เหมือนกัน เสื้อผ้าอาภรณ์ อะไรต่างๆ แม้แต่รองเท้าอันนี้ก็มากมาย ไม่รู้จะใส่คู่ไหน สวมคู่ไหน เครื่องใช้ของสอย เราต้องพิจารณาหาความพอดี ถ้าความพอดีนั้นมัน มันดูแลง่าย รักษาง่าย ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นมาก ถึงแม้เราจะอยู่ในโลกในสังคม ในการยื้อแย่งแข่งขัน เราก็ต้องเข้าใจ ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยสติปัญญา ถ้าไม่ไปเกี่ยวข้องด้วยสติปัญญาแล้วไปเกี่ยวข้องด้วย ตัณหาคือความอยากมันไม่จบไม่สิ้นไม่ พอ วันนี้ ท่านอาจารย์เอกก็ได้พาญาติโยม ทาง วัดป่าพงทางวารินอุบลมาเยี่ยมมาเยียน ดีใจ ท่านด้วยความระลึกนึกถึง แม้จะเดินทางมาด้วยความยากลำบาก ท่านก็พยายามมามาหลายครั้งหลายทีแล้วแหละ แล้วก็ครั้งหนึ่งก่อนที่จะไป จำพรรษาต่างประเทศก็มา ส่งข่าวมากราบมาลาก็ไป ตกค้างอยู่นั่น สองปีมั้ง สองสามปี สองสามปี ยังได้กลับมา ตั้งแต่แล้ง แล้งตั้งแต่ต้นปี นี้ก็เลย ด้วยความระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ ที่มีความเกื้อหนุนเกื้อกูลอุปการะคุณซึ่งกันและกัน ก็ มาเยี่ยมเยียน แม้อยู่ไกลถ้าใจถึงก็เหมือนอยู่ใกล้ แม้อยู่ใกล้ใจไม่ถึงก็เหมือนอยู่ไกล ฉะนั้น เวลาก็ยังไม่เอาเข้ามาพ่อใหญ่ ที่เข้ามาทางหลังจะรุ่น ทั้งที่ เออ มา กี่คนนะแม่อ้อยก็มาด้วยมั้ง เออ เออก็พอดีแหละกำลังปรารภ กับลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมเมื่อคืนก็ให้ธรรมะปฏิสันถานไปตาม สติปัญญาของเรา นี่ก็เวลาก็ยัง ไม่สายเกินไปจะให้อาจารย์เอกได้ปรารภอะไรให้ ให้เราจักหน่อยพอได้เกิดความคุ้นเคยว่าเออมีความสัมผัสสัมพันธ์กับหลวงพ่อยังไง ถึงได้ติดสอยห้อยตามกันมา จะได้รู้ที่ไปที่มา ไปที่มา นี่ก็ ยี่สิบพรรษา แป๊บเดียวเลยยี่สิบพรรษา <laughs> ไม่นานเลย อ้าว